โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน งบพัฒนาจังหวัดลำพูน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปัจจุบัน ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในจังหวัดลำพูน มีการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ เพื่อนำมาประกอบผลิตในโรงงาน ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของจังหวัด ก็มีการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อนำเข้าโรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน แต่ที่ผ่านมายังไม่มีการเชื่อมโยงกันมากนักในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิต หรือการประกอบธุรกิจร่วมกัน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรม และ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน เพื่อพัฒนาศักยภาพในเรื่องของกระบวนการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาด ช่วยเพิ่มขีดความสามารถเชิงธุรกิจ ให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน นำไปสู่การพัฒนาขีดความสามารถในการประกอบกิจการ และเชื่อมโยงธุรกิจ เพื่อลดการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ และเกิดการกระจายรายได้ภายในจังหวัดลำพูน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพในเรื่องของกระบวนการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาดให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม และ เอส เอ็ม อี และเพื่อสร้างเครือข่ายธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน เป็นโครงการที่ดี มันเป็นการพึ่งพาตนเองของอุตสาหกรรมในจังหวัดลำพูน โดยอาศัยการสนับสนุนถ่ายทอดเทคโนโลยีจากผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์ เชื่อมโยงไปยัง เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการรายเล็ก และเป็นการลดต้นทุนทางการผลิต ลดการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ตลอดจนเกิดการขยายฐานการผลิต สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในจังหวัดลำพูน โดยโครงการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน ได้รับการอนุมัติจากจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบหมายให้กับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน ดำเนินโครงการ โดยมีกิจกรรมภายในโครงการทั้งสิ้น สี่ กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ รับสมัครและการคัดเลือกสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการ โดยมีผู้ประกอบการสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบสี่ สถานประกอบการ และได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบการ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแกรนปาแอนด์รีสอร์ทลำพูน และมีสถานประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน ยี่สิบสี่ สถานประกอบการ กิจกรรมที่ สอง การอบรมเสริมสร้างองค์ความรู้ ด้านกระบวนการผลิต การบริหารการจัดการ การตลาด และการศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันทางธุรกิจ พร้อมทั้งจัดทำแผนธุรกิจ จัดขึ้นในวันที่ แปด ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแกนปาแอนด์รีสอร์ทลำพูน และศึกษาดูงาน สาม สถานประกอบการดังนี้ หนึ่ง บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน สอง บริษัท เอส พี บี Engineering จำกัด สาม บริษัท ชาร์ฟเนอร์ อี เอ็ม ซี จำกัด กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และ เอส เอ็ม อี จังหวัดลำพูน ในวันอังคารที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแกนปาแอนด์รีสอร์ทลำพูน ภายในกิจกรรม Show and Share การสร้างเครือข่ายธุรกิจ และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่สถานประกอบการที่ผ่านการอบรมเสริมสร้างองค์ความรู้ ด้านกระบวนการผลิต การบริหารจัดการ การตลาด และศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันทางธุรกิจ พร้อมทั้งจัดทำแผนธุรกิจ คาดว่าโครงการนี้จะส่งผลให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจในปีถัดไปเป็นมูลค่าหลายสิบล้านบาท ดำเนินการโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน